KidCon code link think before click. Don't forget to subscribe, like and share. วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง spam กัน
สแปมคือการส่งข้อมูลอะไรก็ตามทั้งที่ผู้รับไม่ต้องการ ทำให้เกิดความรู้สึกรำคาญยกตัวอย่างอีเมลหรือข้อความโปรโมชั่น บริการประกันภัยหรือแม้แต่การส่งข้อความเป็นสติกเกอร์รัวๆหาเพื่อนจนแอปไลน์ค้างก็ถือเป็นการสแปม สแปม ด้วยเช่นกันแต่ส่วนใหญ่ที่พบมากจะมาในรูปแบบของการโฆษณาที่ส่งหาผู้รับเป็นจำนวนมากในครั้งเดียวสแปมมีกี่ประเภท มีทั้งหมด สี่ ประเภท คืออีเมลสแปม เอส อี โอ สแปม โซเชียลเน็ตเวิร์กสแปม และโมบายสแปม กับแมสเซนจิ้งสแปม อีเมลสแปมคือการส่งสแปมผ่านอีเมล เช่นแจ้งโปรโมชั่นโฆษณาเชื้อเชิญสมัครบริการนู่นนี่พบเห็นได้บ่อยและสร้างความน่ารำคาญรกหูรกตาในกล่องจดหมายของคุณสแปมประเภทนี้บางคนอาจชินชาไปแล้ว และวิธีจัดการก็ไม่ยุ่งยากอะไร แค่คุณคอยรายงานเนื้อหาประเภทนั้นๆบ่อยๆว่าเป็นสแปมเดี๋ยวระบบก็จะจดจำและคัดกรองอัตโนมัติให้เอง เอส อี โอ สแปมคือสแปม เอส อี โอ Search Engine Optimization หรือเรียกว่า Spamdexing เป็นเทคนิคการใช้ เอส อี โอ ของเว็บไซต์เพื่อทำให้เว็บไซต์ของตนติดอันดับค้นหาง่ายๆบนอินเทอร์เน็ตโดยแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ Content Spam เทคนิคการใช้ keyword tag ที่ติดอันดับค้นหาสูงๆมาใส่ในเนื้อหาเยอะๆรัวๆโดยไม่มีเหตุผลเพื่อเพิ่มยอดติดอันดับของเว็บไซต์ บางประเภทอาจลอกหัวข้อคอนเทนต์ top top มาใส่เพื่อดันเว็บไซต์ตัวเองขึ้นก็มี บางรายหัวข้อไม่เกี่ยวกับเนื้อหาก็มี หรือประเภท rewrite เนื้อหาที่ยอดสูงๆใหม่ก็มีลิงก์สแปม บล็อกเกอร์ หรือเว็บไซต์ต่างๆที่พยายามใส่ลิงก์เนื้อหาที่เกี่ยวข้อง แต่ดันไม่มีความเกี่ยวข้องกัน โซเชียลเน็ตเวิร์กกิ้งสแปมเป็นรูปแบบสแปมที่เชื่อว่าหลายคนเคยพบเจอ คือการสแปมบนโลกโซเชียลที่เคยระบาดหนักอยู่ช่วงหนึ่งโดยเฉพาะบน เฟซบุ๊ก เหยื่อเป็นร้อยรายจะถูกแท็กพร้อมๆกันโดยบัญชีที่ไม่รู้จัก ซึ่งเป็นบัญชีปลอม และนักสแปมจะมีการแนบลิงก์ให้กด หากคุณเผลอตัวกดคลิกไปถ้าโชคดีอาจเป็นแค่ลิงก์โฆษณาหรือเว็บไซต์ทั่วไปแต่ถ้าโชคร้ายคุณอาจติดไวรัสโดยไม่รู้ตัว Mobile Spam and Messaging Spam ถ้าเผลอไปสมัครบริการต่างๆทางมือถือหรือเผลอไปกรอกเบอร์โทรศัพท์บนโลกออนไลน์ที่ไหน คุณก็จะเจอกับปัญหาสแปมข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส เป็นเรื่องปกติและบางครั้งอาจถึงขั้นนำพาคุณไปสู่การถูกฉ้อโกงได้เลย ถ้าข้อความพวกนั้นส่งมาประมาณว่าคุณคือผู้โชคดีได้รับทองรูปพรรณหนักสิบบาท เป็นต้นคล้ายคล้ายอีเมลคือส่งโปรโมชั่นโฆษณาเชื้อเชิญต่างๆมาผ่านแพลตฟอร์มแชทออนไลน์หรือโปรแกรมแชทต่างๆ อาทิ WhatsApp Skype Snapchat เป็นต้น วิธีตรวจสอบเนื้อหาที่เข้าข่ายสแปม ซึ่งอาจจะมาได้ในรูปแบบดังนี้มาในรูปแบบของสินค้าสุขภาพมาแนวให้ของฟรีแต่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวก่อนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเงินรางวัลชิงโชค
Thank you.